ขอแสดงความยินดีครับน้องชันก็รังสองเลยเซ็ตกเซ็ตมาเห่ได้ป้าคุณบ๊อนเป็นสนใจคะแนนหมายเลขที่เชิดชันก่อนพระมุกครับแอรมที่เชื่อที่เดินมาเรียนชูออฟเซ็ตเซ็ตมาเห่สู้ทุบเอ็กซ์ยินมยิเดือดเดือเดือทเอเซอรทูแฮปแอนด์เอเซอร์ออ

你才回 นเด็กในว,วันนี้คือผู้ใหญ่ในวัยข้้งหน้านะครับน้องอนนี้ก็เข้มแข็งนะครับเสียงดังรังชัดเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับเชื่อว่าน้องเขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพ